เมื่อไรนะ จะได้กินเผือกน้อยอร่อยๆสักทีนะ โอ้ยเราเริ่มโตแล้วนี่นะเจ้าเผือกน้อย สวัสดีครับเพื่อนๆปลูกง่ายๆเกษตรในบ้านทุกคนนะครับ พอดีวันนี้ผมปลูกง่ายๆเกษตรบ้านๆเอ้ย <laughs> ไม่ใช่ปลูกง่ายเกษตรในบ้าน ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนมาหัดลองปลูก เผือกหอมด้วยกันดีกว่าครับ พอดีผมเป็นคนที่ชอบกินเผือกนะครับ เผือกมันจะมีมีสองแบบครับแต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าจะเจอแค่เผือกหอมครับเผือกหอมก็คือว่า ไอ้เผือกลูกใหญ่ๆที่มีวางขายตามตลาดนะครับ ส่วนเผือกอีกอันนึงมันจะเป็นเผือกบ้านจะเป็นลูกเล็กๆนะครับผม ไม่รู้ว่า เพื่อนๆเคยเจอป่ะนะครับเพราะสมัยนี้เผือก เผือกต้นเล็กๆมันจะไม่ค่อยมีนะครับ ก็พอดีต้นเผือกนี่ผมเพาะไว้ตั้งนานนะครับ ตั้งหลายเดือนแล้วมันก็ เพาะไว้ในเนี้ยครับมันก็เกิดมั่งตายมั่งเกิดมั่งตายมั่งนะครับมันหลายหลายลูกนะครับ พอดีกระถางอันนี้ผมก็ ผมเอาไปปลูกสะระแหน่นะครับแต่พอดีสะระแหน่ผมมันตายไปหมดแล้ว ก็เลยว่าเอ๊ะงั้นก็เราเปลี่ยนมาปลูก เตยหอมเราดีกว่า ต้นเตยหอมถ้าถ้าต้นเล็กหรือว่าเป็นต้นพันธุ์เขาจะเรียกว่าลูกเตยนะครับจะเรียกว่าลูกเตยหอม ก็คือต้นมันเล็กเนี่ยเขาเลยเรียกว่าลูกเตยนะครับ นะครับ ครับ ก็ไอ้ตัวนี้จริงๆมันก็ ถ้าเพื่อนๆจะปลูกก็คือว่าเพื่อนๆก็ไปหาซื้อ ลูกเตยนะครับที่ ยังไม่โดนตัดก้นนะครับ ที่มันแบบมันสมบูรณ์สมบูรณ์กลมๆแล้วมันจะมี รากรากติดมานะครับแล้วก็เอาไปแช่ไว้ในน้ำนะครับผม แช่ไว้ในน้ำให้ให้มันมีรากขาวๆออกมานะครับแล้วค่อยเอามาชำกับ วัสดุปลูกนะครับ แล้วมันก็จะได้เป็นต้นประมาณนี้นี่ครับ เนี่ยต้นประมาณน้อยๆอย่างนี้ครับผม เนี่ยเราเราเราค่อยเอามาลงปลูกนะครับ นะครับ แต่ที่ผมปลูกมาบางทีมันจะมันจะเป็นใบขาวๆเนี่ยไม่รู้มันเป็นโรคหรือมันเป็น มันขาดน้ำแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมก็เป็นการทดลองปลูกเหมือนกันนะครับ ว่าเอ๊ะเราก็อยากจะกินเผือก อร่อยๆไว้ที่บ้าน มันจะปลูกในเข่งได้ไหมแต่ดินนี้ ผมใช้ดินเหนียวเป็นส่วนประกอบไปนะครับเพราะว่า ธรรมชาติของเตยก็คือว่าเขาชอบ ดินที่มีความชุ่มชื้นนะครับ นะครับ แต่ก็แฉะมากก็ไม่ได้นะครับแฉะมากก็เป็นโรคเชื้อราอีก นะครับ ก็วิธีปลูกก็ง่ายๆก็เอาลงเลยครับผมเพราะว่านี่ผมเพาะมาตั้งแต่นานนะครับ หลายๆเดือนแล้วไม่ได้ลงสักที ก็เนี่ยครับดูรากนะครับ ก็เวลาเพื่อนๆออกมาก็ให้มีดินติดมาด้วยนะครับ ลงมาเลยครับ เผือกมันเขาหากินบริเวณผิวดินนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องฝังลึกนะครับ เพราะว่าต้น ไอ้ลูกลูกเผือกอ่ะ เขาจะโตมาจากมาจากโคนโคนต้นนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นพืชที่ ฝังอยู่ในดินเหมือนพวกมันสำปะหลังหรือมันเทศนะครับ ต้นเขาจะหัวเขาจะเกิดมาบน บนเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับหัวหัวเขาจะเกิดตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกมันเนี่ยมันจะอยู่ใต้ดินลงไปนะครับ นะครับแยกๆนะครับผมอันนี้ก็ติดมาด้วยกันก็ใส่เลยครับ แต่บางทีมันอาจจะเป็นไอ้เผือกบ้านนะครับเพราะว่า ผมนะเอาสองพันมามาเพาะไว้ด้วยกัน ไม่รู้ว่าในเผือกหอมเผือกบ้านไม่รู้ เพาะไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าถ้าเป็นเผือกบ้านลูกเล็กๆมันก็ต้มกินมันก็อร่อยดีครับมันก็เป็นเนื้อว่าใช้ได้เหมือนกันแหละ ครับ นะครับ อันนี้ส่วนผสมของดินเหนียวนะครับ เพราะว่าเผือกมันชอบดินที่ว่าเป็นชุ่มชื้นเก็บกักน้ำได้ นะครับปื๊ดนี่ครับ สงสัยนี่ผมว่าต้องเป็นเผือกบ้านแน่นอนเลย ลูกมันเล็กๆ ก็โอเคครับมาแค่นี้นะครับเพราะว่าผมเต็มดินผมใช้ดินเก่าครับมันไม่ได้ เสียเวลาอะไรมากมาย ก็รดน้ำก็พอชุ่มๆพอนะครับ พอเดี๋ยวเราก็ต้องรดใหม่อยู่ดีนะครับ ก็เพื่อนๆครับนี่ก็ปลูกเสร็จแล้วครับผม ก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรยากทีนี้ก็เพื่อนๆก็ คอยรดน้ำเวลาที่ดินมันแห้งนะครับถ้าดินมันชุ่มๆอยู่เราก็ยังไม่ต้องรดก็ได้ครับ ไม่งั้นเดี๋ยวหัวมันเน่าครับผม ก็พอมันพอดินมันแห้งก็รดก็รดครับผม รอนะครับการปลูกเผือกหอม รู้สึกว่าตอนต้นคลิป เราจะพูดหรือว่าใบเตยหอมหรือเปล่าไปแล้วเดี๋ยว โอเคครับเพื่อนๆก็ อย่าลืมนะครับปลูกวันนี้ได้กินวันหน้ามัวแต่คอยท่าจะไม่ได้กินสักทีนะครับโชคดีทุกคนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย